แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รัก ลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรมิใช่ได้นาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ยไงกันบ้างคะเด็กๆเพลงนี้นะคะ มีความหมายไว้ว่ายังไงบ้างนะ เป็นเพลง ที่พูดถึงแม่ที่เลี้ยงดูเรานะคะเด็กๆเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกิจกรรมกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ กับเพลง ค่าน้ำนม ในเนื้อเพลง พูดถึงอะไรบ้าง พูดถึงคุณแม่ของเรานะคะ ได้เลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดีนะคะ เด็กๆควรปฏิบัติตนยังไงกับคุณพ่อคุณแม่คะ เป็นเด็กดีนะคะ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เชื่อฟัง คำสั่งสอน ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วทำไมอีกคะ อ๋อหมดแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีงานให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆมีใบงานกระดาษเปล่านะคะ ที่คุณครูได้แจกไป คุณครู ให้เด็กๆทำ วาดภาพหรือยังคะ เด็กๆวาดภาพ และก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของฉันมาส่งคุณครูหรือยังนะเพราะเมื่อวานคุณครูนะคะ แอบเห็นของเด็กๆหลายคนเลยที่นำมาส่งคุณครูจ๋านะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะ ไปพบกับ คุณครูแววกันต่อเลยว่า คุณครูแววจะให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ ครูจ๋าต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย